วันนี้วันแม่นะแม่นะ ลูกขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงหายวันหายคืน อยู่นานๆเป็นอันที่รักของลูกนะแม่นะ ลูกรักแม่มากๆนะ รักที่สุดแม่คนเดียวลูกดูแลได้ ทำไมอ่ะ นี่ ได้
เกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่อะคะ
แรกๆเลยใช่ไหมน้องแม่เป็นมาได้1 ปีกับประมาณ 5-6 เดือนเอง เป็นมาได้1 ปีกับ 5-6 เดือนแล้วก็ก่อนหน้านี้คือ พี่ไม่แน่ใจนะว่า เพราะวัคซีนหรือเปล่า พอฉีดวัคซีนเข็ม3แบบนี้ก็เริ่มมีอาการ ปวดหัวอย่างรุนแรง
อืม
แล้วก็ลิ้นจุกปากค่อยๆเป็น
พอแม่มาเป็นแบบเนี้ยค่ะพี่ต้องจัดการยังไงรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ก็รู้สึกแรกๆเลยก็ เสียใจ ตัวเองว่าเรารักษาไม่ทันเราจะรับมือยังไงนะเราจะทันไหม แต่แรกๆเราก็ เหนื่อยมากท้อบอกเลยว่าท้อมาก เพราะว่าเราไม่รู้จะหันไป ทางไหนใช่ไหมเนาะมันเพราะหลักๆว่าก่อนคือแม่ด้วยค่าใช้จ่ายอะไรแบบเนี้ยจะเป็นแม่หลักๆช่วยกันพอดีส่งน้องสาวเรียนนะน้องสาวเรียนจบตอนเนี้ยก็ว่างงาน ตกลงพอทีนี้แม่ป่วยก็พี่เป็นคนหลักหาเงินเข้าบ้านอย่างเดียว เลี้ยงน้องเลี้ยงแม่ ให้พรน้องให้พรน้อง ก็ตอนเช้าตื่นมา 7 โมงเช้าก็ให้นม พอสายๆก็อาบน้ำ กายภาพ ที่ตามคลิปที่น้องเห็นเลย กายภาพ ดึงลิ้นฝึกให้ดึงลิ้นคือเราต้องดึงลิ้นนะกายภาพลิ้นด้วย
อืม
ต้องล้วงเข้าไปล้วงลิ้นออกมา ดึงให้มันคลาย
ถามตรงๆว่า ลำบากไหมพี่
ก็ มีครับมีลำบากอยู่นั่นแหละ แต่สู้ไม่ท้อ
สู้เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่า ตอนที่แกสบายดี แกดูแลเราดีด้วยเราก็ต้อง ทำทุกอย่างให้แกดีที่สุดให้ออกมาดีที่สุดเราต้องสู้ถ้าเราไม่สู้ก็ ไม่รู้ใคร จะทำแค่นี้ เรารักแม่ไม่ต้องคิดมากแล้วลูกรักแม่นะแม่นะ รักแม่คนเดียวนะแม่นะรักแม่ที่สุดด้วย รักษาจนหายเลยนะแม่นะ ฮะ ไม่ต้องร้องนะนอนจะนอนร้องทุกวันแหละ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.